ค่ะสวัสดีนักเรียนชั้น นะคะก็พบกับครูแดงนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานนะคะก็ยังอยู่ในเรื่องของสัญญากรวิทยาศาสตร์นะคะเพราะว่าเรายังอยู่ในส่วนของโจทย์ปัญหานะคะตัวนี้เราจะมาจบในส่วนของแบบฝึกหัด สามจุดสาม กนะคะอ่ะเพื่อไม่เสียเวลาเนาะเรามาดูที่ข้อห้ากันเลยนะคะ ข้อที่ห้าโจทย์ให้เราแสดงวิธีทำนะคะแล้วก็เขียนคำตอบในรูปของสัญญากรวิทยาศาสตร์นะคะโดยจะแบ่งเป็นข้อย่อยๆนะคะเรามาดูที่ข้อหนึ่งย่อยกัน นะคะ สำหรับข้อหนึ่งย่อยพูดถึงกาแล็กซี่ทางช้างเผือกนะคะมีเส้นผ่านศูนย์กลางนะอย่าลืมเนาะสกจุดเราย่อมาจากคำว่าศูนย์กลางนะคะ มีเส้นผ่านศูนย์กลางยาวประมาณ หนึ่งแสนปีแสงนะคะจงหาว่ายาวประมาณกี่กิโลเมตรเขาวงเล็บมาให้แล้วนะคะว่าหนึ่งปีแสงเนี่ยมีค่าประมาณ เก้าจุด สี่หก คูณสิบยกกำลังสิบสองกิโลเมตร นะปีแสงเดียวคือ เก้าจุดสี่หก คูณสิบกำลังสิบสองแต่ทั้งหมดเนี่ยค่ะความยาวของเขาเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งแสนปีแสงเราก็ง่ายๆเลยค่ะนำปีแสงเดียวนั่นแหละไปคูณกับหนึ่งแสนนะคะก่อนอื่นเราก็เขียนก่อนเนาะว่า ก็ขออนุญาตเปลี่ยนสี กาแล็กซี่ ทาง ช้างเผือก เป็นกาแล็กซี่ที่โลกเราอยู่ภายในระบบนั้นนะคะ เส้น ผ่าน ศูนย์กลาง ยาวประมาณ ใช้ประมาณเนาะ หนึ่งแสน ปีแสง เมื่อ หนึ่งปีแสงนะคะเมื่อหนึ่งปี ความยาว โทษที ความ ความ ประมาณ เก้าจุดสี่หก นะคะคูณด้วยสิบยกกำลังสิบสอง เป็นกิโลเมตร นะดังนั้นนะดังนั้น กาแล็กซี่ ทาง เผือก เส้น ผ่าน กลางประมาณนะคะ เราก็นำ เก้าจุดหก คูณ สิบ ยกกำลัง สิบ นี่คือความยาว หนึ่ง ปีแสงถูกไหมคะ แล้วเราก็คูณเข้าไปค่ะ หนึ่งแสน ซึ่ง หนึ่งแสน คุณครูจะไม่เขียนแล้วว่ามันคือ แสน จะเขียนเป็นรูปแบบของเลขยกกำลัง นั่นก็คือ สิบ ยกกำลัง เท่าไหร่คะ มีศูนย์กี่ตัว จะเห็นว่ามีศูนย์ทั้งหมด ห้า ตัวนะคะ สิบ ยกกำลัง ห้า หน่วยก็จะเปลี่ยนเป็น เราก็ประมาณ เก้าจุดสี่หก สมบูรณ์แบบแล้วดีแล้วนะคะ เลขหน้าจุดมีตัวเดียว นั้นเราใช้หลักการของ สิบ ยกกำลัง สิบสอง คูณกับ สิบ ยกกำลัง ห้า ก็จะกลายเป็น สิบ ยกกำลัง เจ็ด นั่นเอง หน่วยที่ได้ก็เป็น เจ็ดแล้ว ก็ไปตอบตอบเป็นเลขไทยนะคะ แค่นี้เองง่ายๆเลยนะคะ ต่อไปนะคะ กระตุก แก้ไม่ได้นะคะ ใจเย็นๆเนาะเอาเป็นว่าตัวโน้ตเรามันชัดเจนนะคะเป็นพอ มาดูข้อที่สอง ข้อที่สองย่อยนะคะพูดถึง การประมาณการนะคะมีการประมาณกันว่าปีคศสองพันห้าสิบปัจจุบันนี้เพิ่งสองพันเจ็ดเนาะนะคะเขาประมาณกันว่าประมาณปีสองพันห้าสิบค่ะโลกของเราจะมีประชากรประมาณ เท่าไหร่ เก้าพันเจ็ดร้อย ล้านนะคะ เก้าพันเจ็ดร้อย ล้านคน ถ้าพื้นที่โลกที่อาศัยอยู่ได้นะคะส่วนที่อาศัยอยู่ได้มีอยู่ประมาณ สิบห้าคูณสิบยกกำลังเจ็ดตารางกิโลเมตรจงหาความหนาแน่นของประชากรโดยเฉลี่ยต่อพื้นที่หนึ่งตารางกิโลเมตร นะเพราะฉะนั้นหลักในการหาความหนาแน่นค่ะก็คือเราอยากได้อยากรู้ว่าในหนึ่งตารางกิโลเมตรเนี่ยมันจะมีคนมาแออัดอยู่ด้วยกันเนี่ยได้เท่าไหร่ นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องเอาประชากรทั้งหมดตั้งนะคะแล้วหารด้วยพื้นที่ที่เราอาศัยอยู่ได้นั่นเอง ฉะนั้นข้อนี้ก็บอกก่อน ว่า ปีคศ นะคะสองห้า ทีสองศูนย์ห้าศูนย์ โลกจะมี ประชากรนะคะก็นำประโยคที่โจทย์ให้นั่นแหละมาเขียนค่ะ ประมาณ ทีนี้คุณครูจะไม่เขียนเหมือนเดิมจะไม่เขียน เก้าพันเจ็ดร้อย ล้านนะคะเราจะมาเขียนเป็นเลขให้มันเป็นเลขยกกำลัง เราก็เขียนเลยเก้าสิบเจ็ด แล้วศูนย์ข้างท้ายทั้งหมดแปดตัวนะคะศูนย์ข้างหลังเจ็ดทั้งหมดแปดตัวก็กลายมาเป็นสิบยกกำลังแปด ค่ะ พื้น โลก นะ ที่อาศัย ได้ ค่ะ มีประมาณสิบห้าคูณสิบ ยกกำลังเจ็ดตารางกิโลเมตรนะคะ ดังนั้นนะคะดังนั้นความ หนาแน่น ประชากร โดยเฉลี่ย โดยเฉลี่ย ประมาณประมาณเราก็นำมาเลยเก้าสิบเจ็ด คูณสิบยกกำลังแปดนะคะหารด้วย สิบห้าคูณสิบยกกำลังเจ็ด นะคะหน่วยที่ได้เราจะไม่เขียนคำว่าต่อพื้นที่นะคะอันนี้คือหน่วยเวลาที่ได้ความหนาแน่นเขาจะเอาหน่วยคนหารด้วยพื้นที่นะเราเอาคนก็คือเก้าสิบเจ็ด นะคะหารด้วยพื้นที่คือสิบห้าเพราะฉะนั้นหน่วยที่ได้ค่ะจะเป็น คนต่อ ตาราง อาจจะเขียนแบบนี้คนแล้วก็สแลช คนแล้วก็ส่วน เพราะเราเอาคนหารพื้นที่นะคะ อ่ะคิดเลขกันสักเล็กน้อยนะคะเก้าสิบเจ็ด เก้าสิบเจ็ดนะคะ หารสิบห้า นะมันจะออกมาได้ หกจุด สี่หกหกหก นะเพราะฉะนั้น หกจุดสี่หกหก ซ้ำนะเราก็มาเขียนแค่หก เอ่อนิดหนึ่งประชากรนะคะประชากรเนี่ยเขาจะไม่ตอบเป็นทศนิยมเนาะแต่ทีนี้เราเอาหกจุด เอ่อหก จุด สี่เจ็ดนะคะเอาทศนิยมมาสองตำแหน่งก่อน แล้วจะเห็นว่าสิบยกกำลังแปดหารด้วยสิบยกกำลังเจ็ด เลขหารเดียวกันหารกันจับชี้กำลังมาลบกันนะคะเพราะฉะนั้นแปดลบเจ็ดก็เลยเหลือสิบยกกำลังหนึ่ง ครูก็เลยเขียนแค่สิบเฉยๆนะหน่วยยังคงเป็นคน ต่อตารางกิโลเมตรนะคะทีนี้เนี่ย การคูณด้วยสิบนะคะทศนิยมมันจะมันจะหายไปแค่ตำแหน่งเดียวมันจะกลายเป็น หกสิบสี่จุดเจ็ด นี้งงไหม มันคือหก สี่ เจ็ดแล้วก็ศูนย์ใช่ไหมคะทศนิยมเดิมสองตำแหน่ง ฉะนั้นจากเคยจุดสี่หกจะกลายเป็น หกสิบสี่จุดเจ็ดศูนย์ ซึ่ง หกสิบสี่จุดเจ็ดศูนย์ นะคะมันใกล้เคียงกับหกสิบห้ามากกว่านะคะเพราะฉะนั้นเราก็เลยประมาณ หกสิบห้าคน ต่อตาราง กิโลเมตร ถือว่าไม่เยอะนะ ในพื้นที่หนึ่งตารางกิโลเมตรก็คือหนึ่งกิโลเมตรคูณหนึ่งกิโลเมตรมีประชากรอยู่ได้หกสิบห้าคนก็ไม่ได้แออัด แออัดวันนี้ก็ตอบ เป็นบรรทัดน้อยไปนิดนึงนะคะตอบเลยประมาณหกสิบห้าคนต่อ หนึ่งตารางกิโลเมตร ไปดูข้อที่สาม มีรู้สึกจะมีสี่ข้อย่อยนะคะ สำหรับข้อที่สามย่อยนะคะพูดถึงโลกมีมวลประมาณหกมวลหมายถึงน้ำหนักเหมือนตัวเราอะค่ะจริงๆที่เราหนักสี่สิบ สามสิบกิโลกรัมเนี่ยนั่นคือมวลนะคะไม่ใช่น้ำหนักนะน้ำหนักคือหน่วยเป็นนิวตันนะคะ มวลคือ กิโลกรัมในร่างกายของเรา แต่น้ำหนักนั่นคือเอามวลไปคูณกับแรงดึงดูดของโลกจะได้หน่วยออกมาเป็นนิวตันนั่นคือน้ำหนักนะหลักของวิทยาศาสตร์ค่ะ กินกับการพูดว่าเราน้ำหนักห้าสิบกิโลกรัมเราน้ำหนักสี่สิบกิโลกรัม จริงๆแล้วนั่นคือมวลของเรา โลกนะคะมีมวลประมาณหกคูณสิบยกกำลังยี่สิบสี่กิโลกรัมดวงจันทร์มีมวลประมาณ เจ็ดจุดสามห้า คูณสิบยกกำลังยี่สิบสองกิโลกรัม จงหาว่าโลกมีมวลมากกว่าดวงจันทร์ประมาณกี่กิโลกรัมแค่มากกว่า นะคะเพราะฉะนั้นการหาว่าใครมากกว่าใครนั่นคือการนำไป ลบกันแค่นั้นเองนะคะแต่ว่าหลักการลบนะมันก็ไม่ได้ลบง่ายๆเนาะ ดูเนาะ เพราะฉะนั้นหลักการในการลบกันนะคะ เราก็บอกก่อนว่าโลก มวล ประมาณนะคะหกคูณสิบยกกำลังยี่สิบสี่ กิโลกรัม ต่อมา ดวงจันทร์ มีมวล ประมาณนะคะประมาณ เจ็ดจุดสามห้า คูณสิบยกกำลังยี่สิบสอง กิโลกรัม อ่ะจากนั้นค่ะหาความแตกต่างว่าว่าโลกมากกว่าเท่าไหร่ ดังนั้นโลก มีมวล มากกว่า ดวงจันทร์ ประมาณนะก็นำมวลของโลกมาตั้ง หกคูณสิบยกกำลังยี่สิบสี่ใส่วงเล็บเอานิดนึงนะคะ แล้วลบด้วยมวลของดวงจันทร์นะคะ เจ็ดจุดสามห้า คูณสิบยกกำลังยี่สิบสอง ทีนี้เนี่ยการที่เราจะลบกันนะคะสำหรับเลขสัญญาวิทยาศาสตร์เราจะต้องใช้หลักการของตัวร่วมนะคะเรามีคูณสิบยกกำลังเป็นตัวร่วมแต่ดึงได้มากสุดแค่กำลังยี่สิบสองนะเพราะว่าเอ่อ ตัวหน้าค่ะมีสิบกำลังยี่สิบสี่ก็จริงแต่เราดึงยี่สิบสี่ไม่ได้เพราะวงเล็บหลังมีแค่ยี่สิบสองตัวเพราะฉะนั้นเราจะดึงแค่ สิบยกกำลังยี่สิบสองออก นะคะเมื่อเราดึงสิบยกกำลังยี่สิบสองออกปุ๊บนะคะวงเล็บหน้าจากเดิมมีสิบทั้งหมดยี่สิบสี่ตัว อ่านฝั่งไหนอ่านฝั่งนี้ใช่ไหม สี่ตัวนะคะเราดึงออกไปยี่สิบสองตัว ก็จะเหลืออยู่สองตัวใช่ไหมคะสิบกำลังสองตัวนั้นก็คือหนึ่งร้อย สิบกำลังสอง สิบคูณสิบเป็นหนึ่งนะคะเราก็เอาหนึ่งร้อยที่เหลืออยู่นั่นแหละไปคูณกับหกไปคูณกับเลขที่เราไม่ได้ดึงออกนะคะกลายเป็นหก ระหว่างวงเล็บทั้งสองคั่นด้วยลบเราก็ใส่ลบนะตัวหลังเราดึงออกทั้งหมดเลยก็คือสิบยกกำลังยี่สิบสองเพราะฉะนั้นตัวเลขที่เหลือ ก็จะเป็น เจ็ดจุด สามห้า ก็ปิดวงเล็บ นี่คือวิธีการลบเลขสัญกรณ์วิทยาศาสตร์นะคะก็คือใช้วิธีการหลักของการดึงตัวร่วม แต่ร่วมได้เท่ากับตัวน้อยสุดเท่านั้นนะ หน่วยข้อนี้ก็คือ จากนั้นค่ะเด็กๆเด็กๆก็ตั้งลบเลขเลยมีอยู่หกร้อยลบ เจ็ดจุดสามห้า อ่ะตั้งเลขเลยจุดศูนย์ศูนย์ เวลาลบเลขต้องตั้งทศนิยมให้ตรงกันนะคะ อ่ะลบมาเลขหลังจุดจะเหลือ หกห้า นะจากหกร้อยถูกยืมไปหนึ่งเหลือห้าร้อยเก้าสิบเก้า ห้าร้อยเก้าสิบเก้าลบเจ็ดเหลือ ห้าร้อยเก้าสิบ สอง คูณสิบยกกำลังยี่สิบสองแต่นี่ยังไม่ใช่คำตอบ เพราะนะคะเพราะ อ่า คุณครูขออภัยเป็นอย่างสูง อย่างสูงเลย ข้อสอง ลืมดูลืมไปว่าเขาให้ตอบในรูปของสัญญากรวิทยาศาสตร์ นะข้อที่สองขออนุญาตย้อนกลับนิดนึง ตรงนี้ค่ะข้อที่สองเนี่ย แก้ตรงนี้นิดนึง แก้ตรงนี้นิดนึง ก็คือข้อที่ ข้อที่สองเนี่ยจริงๆถ้าตอบเนี่ยมันก็ควรจะตอบหกสิบห้าคนแหละนะคะเพราะว่าหน่วยคนไม่ควรติดทศนิยมแต่ด้วยความที่โจทย์เขาบังคับค่ะว่าต้องตอบเป็นสัญกรณ์วิทยาศาสตร์นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเพิ่ม เรารู้อยู่แล้วว่ามันให้หกสิบห้าถูกไหมคะแต่มันบังคับให้เราตอบเป็นสัญกรณ์วิทยาศาสตร์งั้นเราก็ใส่จุดเข้าไปหนึ่งตำแหน่ง ก็คือเดินจุดจากข้างหลังห้าเดินไปทางซ้ายหนึ่งตำแหน่งนะคะกลายเป็นคูณด้วยสิบ เพราะฉะนั้นเปลี่ยนจากหกสิบห้าคนนะคะกลายเป็น หกจุดห้า คูณสิบแล้วมันก็จะกลับไปเป็นหกสิบห้าเหมือนเดิม หน่วยก็เป็นคนต่อตารางกิโลเมตร แค่ตรงนี้คูณนิดนึงนะคะเพิ่มจุดเข้าไปแล้วก็คูณสิบเข้าไปมันจะได้ตรงกับสิ่งที่โจทย์ต้องการต้องการให้ตอบเป็นสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ ต่อมากลับมาที่ข้อสามของเรา ขออภัยนะคะเพราะว่าลืมดู กลับมาข้อที่สาม ในส่วนของข้อที่สามค่ะทศนิยมยังไม่สมบูรณ์นะคะทศนิยมมันอยู่หลังตรงเลขสองเห็นไหมเพราะฉะนั้นนะคะเราเลื่อนจุดค่ะ เลื่อนหนึ่งเลื่อนสอง เลื่อนสองครั้งนะคะอันนี้จุดไม่ได้อยู่ข้างหลังสุดนะลูกนะจุดเนี่ยอยู่ข้างหลังเลขสองเพราะฉะนั้นเราจะเลื่อนจากข้างหลังเลขสองไปไว้หลังเลขห้าตัวแรกเท่านั้น เขาก็เลยกลายเป็น ห้าจุดเก้าสองหกห้า ใส่ข้างหลังมาให้ครบเลยค่ะ ใส่ไม้ครบเลย จากนั้นค่ะคูณด้วยสิบยกกำลัง กำลังจะไม่ใช่ยี่สิบสองแล้วถูกไหมเพราะเราเดินซ้ายขวาร้ายเดินไปข้างหลังติดลบแน่ ลบออกแต่เราเดินไปทางซ้ายค่ะเดินไปข้างหน้ามันดีดีก็คือบวกขึ้นฉะนั้นเราเดินซ้ายสองก็บวกเพิ่มไปจากยี่สิบสองกลายเป็น ยี่สิบสี่ หน่วยเป็น นั้นข้อนี้ก็ตอบเลยนะคะตอบว่า ห้าจุดเก้าสองหกห้า คูณสิบยกกำลังยี่สิบสี่กิโลกรัม อ่ะมาดูข้อ ท้ายของเรา ข้อที่สี่ย่อย นะข้อสี่ย่อยพูดถึงในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะอุตสาหกรรมการผลิตเครื่องสำอางในไทยนะคะผ่านมาแล้วเนาะนะคะทั้งผลิตจำหน่ายในไทยนะคะประมาณมูลค่าประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด แสนล้านบาท และจำหน่ายออกต่างประเทศประมาณ เก้าจุดเจ็ด หมื่นล้านบาท นะคะก็คือการผลิตเครื่องสำอางอะค่ะทั้งผลิตขายในประเทศไทยนั่นแหละและผลิตส่งออกไปขายที่ต่างประเทศนะคะจงหาว่าในปีพศสองพันห้า ร้อยห้าสิบเก้า มีการผลิต เครื่องสำอางรวมมูลค่าประมาณกี่ล้านโทษทีกี่บาท อยากรู้เป็นหน่วยบาท รวมค่ะเด็กๆรวมก็คือการนำมาบวกกันเท่านั้นเองนะคะเพราะฉะนั้นเราก็บอกก่อนว่า เครื่อง สำอาง ผลิต จำหน่ายในไทย เอาที่จำหน่ายในไทยก่อนนะในประเทศนั่นแหละ ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด คุณครูจะไม่เขียนคำว่าแสนล้าน เราจะเปลี่ยนคำว่าแสนล้านให้กลายเป็นสิบยกกำลัง อย่าลืม หนึ่งล้านก็คือสิบกำลังหก หนึ่งแสนก็คือสิบยกกำลังห้าลดน้อยลงเพราะฉะนั้นแสนคือสิบกำลังห้าแล้วก็คูณกับล้านคือสิบกำลังหกกลายเป็นกำลังสิบเอ็ด หน่วยจะกลายเป็นบาท อย่าลืมนะแสนคือสิบกำลังห้าล้านคือสิบหกเอามาบวกเพิ่มกันกลายเป็นสิบกำลังสิบเอ็ด ต่อมา ผลิต ส่งออก ต่างประเทศ ประมาณ เก้าจุดเจ็ด หมื่น นะคะล้านคือสิบกำลังหกแสนคือสิบกำลังห้าเพราะฉะนั้นหมื่นก็คือสิบยกกำลังสี่นะคะแล้วไปเจอกับล้านอีกหกก็เลยกลายเป็น สิบยกกำลังสิบนั่น หน่วยเปลี่ยนเป็นบาท เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเขาอยากได้ผลรวมนะคะดังนั้น การผลิต เครื่อง สำอาง รวมมูลค่า ประมาณนะคะก็นำมาบวกกันใส่วงเล็บนิดนึง หนึ่งจุดเจ็ด คูณสิบยกกำลังสิบเอ็ด บวกกับ เก้าจุดเจ็ด คูณสิบยกกำลังสิบ บาท นะแล้วทำเหมือนเดิม เหมือนตอนที่เราทำการลบอะค่ะก็คือดึงสิบยกกำลังที่เป็นตัวร่วมออก ซึ่งเราจะดึงได้สูงสุดแค่สิบยกกำลังสิบตามวงเล็บหลังนะคะเพราะวงเล็บหน้ามีสิบ แต่ถ้าเราดึงสิบเอ็ดเนี่ยวงเล็บหลังจะไม่พอนั้นเราจะดึงแค่สิบยกกำลังสิบออก นะเพราะฉะนั้นวงเล็บหน้าเดิมเดิมทีมีสิบยกกำลังสิบเอ็ดถูกไหมคะ เราดึงออกไปแค่สิบ ก็จะเลยเหลือแค่สิบอีกหนึ่งตัว สิบอีกหนึ่งตัวนั้นไปคูณกับ หนึ่งจุดเจ็ด ก็เลยกลายเป็นสิบเจ็ด แล้วก็บวกกับ เก้าจุดเจ็ด นั่นเอง ฉะนั้นเราทิ้งไอ้เจ้าสิบยกกำลังสิบไว้ก่อนนำสิบเจ็ดมาบวกกับ เก้าจุดเจ็ด นะคะออกมาเป็น ยี่สิบหกจุดเจ็ด คูณสิบยกกำลังสิบบาท แต่นะคะแต่ ยี่สิบหกจุดเจ็ด ไม่เข้าหลักการของสัญญากรวิทยาศาสตร์เพราะฉะนั้นเราต้องเลื่อนจุดหนึ่งครั้ง เลื่อนมาข้างหน้าหนึ่งครั้ง เปลี่ยนปุ๊บ เปลี่ยนทำให้จาก ยี่สิบหกจุดเจ็ด นะคะกลายเป็น สองจุดหกเจ็ด แล้วเลื่อนไปทางซ้ายขวาร้ายซ้ายดีนะคะเพราะฉะนั้น ดี เพิ่มอีกหนึ่งครั้งกลายเป็นสิบกำลังสิบเอ็ด บาท เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบได้เลยเพราะโจทย์อยากรู้หน่วยเป็นบาทอยู่แล้วนะคะก็ตอบ สองจุดหกเจ็ด คูณสิบยกกำลังสิบเอ็ดบาท หรือถ้าเปลี่ยนแปลงเป็นภาษาไทยเนาะก็คือ สองจุดหกเจ็ด สิบเอ็ด หนูก็ย้อนไปดูอันบนอ่ะสิบเอ็ดเหมือนกัน แสนล้านบาท เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับ เนาะก็ จดทั้งสี่ข้อให้เสร็จอย่าลืมเขียนตอบนะคะแล้วก็ขีดเส้นคั่นแต่ละข้อย่อยให้มันเรียบร้อยนะคะ แล้วเดี๋ยวพบกันในคลิปไปค่ะ